สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหนองในเทียมค่ะ
หนองในเทียมคลามีเดีย เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เกิดขึ้นจากการรับเชื้อแบคทีเรียผ่านจากคู่นอนที่ติดเชื้อ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมูกใสหรือหนองที่บริเวณอวัยวะเพศ หนองในเทียมอาจไม่ปรากฏอาการที่ชัดเจนในผู้ป่วยบางราย และเป็นโรคที่พบมากในวัยรุ่น สามารถเกิดขึ้นได้กับทั้งเพศชายและเพศหญิง
สาเหตุของหนองใน หนองในเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าคลาไมเดีย ทราโคมาติส จากการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกันจากผู้ที่ติดเชื้อ
เชื้อสามารถแพร่กระจายได้หลายทาง เช่น ทางอวัยวะเพศ ทางทวารหนัก ทางปาก ทางตา ในกรณีที่มีสารคัดหลั่งจากร่างกายของผู้ติดเชื้อกระเด็นใส่ การแพร่กระจายจากแม่สู่ลูกในขณะตั้งครรภ์ค่ะ
อาการหนองในเทียมในช่วงแรกอาจจะยังไม่แสดงอาการ หลังได้รับเชื้อในระยะเวลา 1-3 สัปดาห์ จะแสดงอาการโดยแตกต่างกันออกไปตามเพศ โดยมีลักษณะดังนี้ค่ะ
อาการหนองในเทียมในเพศชายจะมีมูกใสหรือขุ่นไหลออกมาจากปลายอวัยวะเพศ ซึ่งไม่ใช่ปัสสาวะหรือน้ำอสุจิ มีอาการอักเสบบริเวณหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศ รู้สึกเจ็บหรือแสบขณะปัสสาวะ และมีอาการปวดบวมที่ลูกอัณฑะ
อาการหนองในเทียมในเพศหญิง มีตกขาวลักษณะผิดปกติและมีกลิ่นเหม็น รู้สึกเจ็บหรือแสบที่อวัยวะเพศขณะปัสสาวะ รู้สึกคันหรือแสบบริเวณอวัยวะเพศ รู้สึกเจ็บท้องน้อย หรือเวลามีประจำเดือน
การรักษาหนองในเทียมสามารถรักษาได้โดยการทานยาปฏิชีวนะ เพื่อรักษาและระงับการกระจายของเชื้อแบคทีเรีย โดยกลุ่มยาที่ใช้แมคโครไลด์และเพนิซิลลิน